Good morning แผนของเราวันนี้คือจะไปอุทยานแห่งชาติแม่โถนะครับ ก็ จริงๆแล้วกะจะตั้งใจไปเลยแหละ แต่ตื่นเช้ามาก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ว่าจะแวะไปตลาดเช้าไปดูบรรยากาศชาวบ้านแม่เสลียงว่าเป็นยังไงดีกว่าเนาะ เช็คเอาท์ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ 6:10 ละ ถึงแล้วตลาดเช้าแม่เสลียง โทษครับ
โมงค่ะนี่อลวาค่ะ
เอาอย่างละอันนะครับ เท่าไหร่ครับ
20 บาท
ขนมอันนี้เนาะเป่งมง
เป็นมุ้งสวยเป็นอรวา
สวยทมินเอาอย่างละอันอ่ะอาละหวาก็มีแล้วพี่ใช่ไหมครับพี่
ครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเอาสองอย่างเนี้ยครับ
ว่า เดี๋ยวผมไปดูก่อน
ครับผม ก็เดี๋ยวซื้อขนมเสร็จปุ๊บก็เดินทางไปแม่โถต่อเลย ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติแม่โถ
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา
ถึงแล้วแม่โถ เดี๋ยวไปประทับตาอุทยานน่าจะอยู่ตรงนู้น
หมอกครับ
ฝนตกหมอกก็จะมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ ช่วงนี้ครับฝนตก แต่พอดีมันคืนนี้นะเมื่อเช้าได้ผมสะดุ้งเลยเอ้ยฝนตก
เออเอาแล้วสองสามวันนี้ตกไหมครับพี่
ไม่ตกครับที่ผ่านเพิ่งมาตกเมื่อคืนนี้เอง
เพิ่งมาตก
ที่ผ่านมานี่เป่งครับ
เล่มเก่าอะครับมันไม่น่าจะมี แต่เดี๋ยวปั๊มตรงนี้แทนก็ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
เอาตรงดอยสุเทพปุยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมไปดอยสุเทพปุยให้ข้างๆกันอีกที นักท่องเที่ยวเยอะไหมฮะ
มีบ้างค่ะแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
ช้างน้อยช้างน้อย แล้วทำไมต้องเป็นช้าง แล้วแต่ถนัดนะแล้วแต่ใครถนัดนะ เดี๋ยวเอา หมูไปให้น้องหมา ดูน้องหมาจะกินหมูไหม วันนี้มา ในขณะที่ลองชิมขนม ที่ซื้อมาที่แม่เสลียง น้องแม่งก็ตามมา แต่มันคงหิวอะเนี่ย แต่ขนม เป่งมงอลาวาสวยทมิน อันนี้ไม่รู้ขนมอะไรแต่อร่อย หอมหอม แต่เราคงจะกินได้ไม่มีความสุขเท่าไหร่เพราะว่า หิวแล้วท่าทางมึงอ่ะ นี้เราเจอกับคุณเบิร์ตคนขับรถพาเราจะขึ้นไปดอยแม่โถละ นี่พาหนะของเรา
เอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่ามันจะต่างกันเลย
ดูรู้เลยใช่ไหมว่าคนนี้กะเหรี่ยงคนนี้มง
ดู รู้เลย ใช่ดูรู้เลยครับ
อย่างเบิร์ตเป็น
เป็นมงครับผมใช่มงจะออกหน้าจีนไปทางจีนนิดนึง
มง อ๋อตาชั้นเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าตาจะเหมือนทางจีนนิดนึง แต่ถ้าเป็นกะเหรี่ยงมันจะไม่เหมือนเลย
ขาวโพลนไปหมดเลยนะ ฮัลโหลแม่โถ นี่คือ ทุ่งหญ้าสวรรณาแม่โถนะครับ แต่ ด้วยความโชคดี มองเห็นอะไรไกลๆเลยเพราะว่าหมอกลงพอดี แต่เราก็สวยไปแบบนึงแล้วนะ ขาวโพลนไปหมด ไม่เห็นอะไร โหแบบนี้ขึ้นไปยอดดอย360ก็ไม่มีประโยชน์เลยนะเนี่ย เพราะขึ้นไปก็คงมองไม่เห็นแล้วก็ไปเหนื่อยอีกเดินขึ้นอีก1 โล เดี๋ยวไปบอกน้องดีกว่าว่า มูฟเปลี่ยนแผนดีกว่า งั้นเรา cancel ข้างบนเลยครับ ขอบคุณครับ หมูทุบ ป้าเพนเมื่อวาน ตอนนี้เราได้ที่เที่ยวใหม่ละ ว่าจะไปอุทยานแห่งชาติแม่วาง ห่างจากตรงนี้125 กิโลเป็นทางกลับไปเชียงใหม่พอดี เดี๋ยวกินหมูทุบเสร็จปุ๊บก็เดินทางต่อได้เลย อีกประมาณ7 โลก็จะถึงอุทยานแห่งชาติแม่วางแล้วนะครับ แต่จุดท่องเที่ยวไฮไลท์ของเขาก็คือผาช่อ จริงๆตอนหาข้อมูลเนี่ยก็เลือกระหว่างแม่วางกับออบขาน แต่ด้วยถ้าสมมติว่าเที่ยวแล้วเวลาไม่พอก็เลยต้องเลือกออบขาน แต่ตอนนี้เนี่ยเราตัด ยอดดอย360ทิ้งไปเพราะว่าหมอกมันลงก็ไม่จำเป็นต้องเที่ยวตรงนั้น ก็เลยมีเวลาได้มาแวะ ที่แม่วางเก็บตาประทับเพิ่มอีกหนึ่งที่ แต่วันนี้คิดว่า คงไม่ฝืนไปออบขานดีกว่า อาจจะเก็บไว้วันพรุ่งนี้เดี๋ยวดูเวลาอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ไปทัน เดี๋ยวพบกันที่ผาช่อ อุทยานแห่งชาติแม่วาง เดี๋ยวเราลงไปประทับตาอุทยานกันดีกว่า ถึงแล้ว อยู่ ลงมาข้างล่างแล้วร้อนเลยอ่ะ ไม่มีใครอยู่ ที่นี่คลาสสิกให้ปั๊มเองเหรอ แม่วาง ฝากไว้ที่ชาตการก่อนละกัน โชเด อ๋อในนี้เขามีที่เที่ยว วนรอบลูปได้เลยนะเนี่ยที่เนี่ย แต่ไฮไลท์คือผาช่อ ที่นี่ถือว่าทำดี เดี๋ยวอาจจะต้องขับรถไป ดูผาช่อ ถึงแล้วครับจุดท่องเที่ยวจุดแรก จุดชมวิวผาช่อ สวัสดีครับพี่
ครับผมขออนุญาต
เอาบัตร
บัตรค่าธรรมเนียมหน่อย
สักครู่นะพี่
ครับผม แล้วจุดที่สาม
400 เมตร พี่ก็บอก400 เมตร เดี๋ยวนะ 400 เมตรทางลง เท่ากับว่า ฉันก็ต้องขึ้นมาอย่างนี้เหมือนเดิมเหรอ ลองแฮน บันได
คนไม่ค่อยเอานะ เอาวิว
เซอร์ไพรส์มากๆเลยที่เนี่ยสวยกว่าที่คิดมากเลยอะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ก็ จริงๆตอนนี้ ก็น่าจะทันนะถ้าจะไปออกขานะ ชั่วโมงเดียวเอง44กิโลจากตรงเนี้ย เห็นไหมจบๆไปเดียววันเดียวไปเลยดีกว่า ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติออบขาน ในที่สุดเราก็มาทันแต่อีกครึ่งชั่วโมงเขาก็จะปิดแล้ว ประทับตาตรงนี้ได้เลยป่ะครับ
ได้ครับ โอ้ไม่เห็นครับมันเป็นเล่มเดิมมันติดยากเลย
ไม่ใช่ใช้เล่มเดิมมันจะติดยากนิดนึง ไม่เป็นไรหรอกครับ เราอยู่นี่ เดี๋ยวจะเดินไปนี่ ทันไหมเนี่ย โอ้โห ออบขานโกรกทานมหัศจรรย์ สวยดี สวยดี แต่เมื่อกี้ ที่เราหยุดนี่คือจุดชมวิวเปล่าไม่รู้ เราอยู่แถวๆนี้ก็พอดีกว่านะเพราะว่า น้ำโคตรเชี่ยวเลย ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้ว ก็จากตรงนี้ไปที่พักเราใช้เวลา 1 ชั่วโมงพอดี ก็เดี๋ยวมูฟเลยดีกว่าเนาะ บายบายออบขาน ถึงแล้ว โชว์โอ้